มันด่างมักอึมักส้มโอโอ้มักกล้วยเนี่ยเป็นคันรถเลยข้าวเมาก็มีข้าวเมากบอ๋อถังใหญ่ขนาดนั้นแม่เนาะหอมขนาดเลยปลาแดกเมืองปากเซภาษางามขายย่อยขายส่งเนาะขายกบ
เออบ่ได้สิบสี่สิบห้าได้แต่หาชีพลูกกบคัดมาแล้วเดี๋ยวมีแต่ตัวบักใหญ่นี่บอก
กบนา
เอาสามสิบห้าพันละบอก
สาลีมะเขือดินมะกระบอกก็มีมะกระบอกมันด่างมักอึมักส้มโอ
หารให้แน่ห้าพันพอดีบ่เออรอต้องกำแล้วบ่
โอ้ยก่อนทงเท่าไหร่เอ้ย
ห้าพัน
ทงห้าพัน
เลย
หวานอยู่บ่
หวานแต่ว่าหวานหวาน
ปลูกอยู่ปากเซ่นี่หรอวะ
แม่น
เอาในทงหนึ่งอ่ะ
เอาตัวใดเด้
ตัวอะไรก็ได้ตัวมันตัวมันแซ่บเลย
ตัวนี้บ่ นี่นี่ตัวนี้แหละแซ่บ
เอาปลาหันก่อนไปหนึ่งทงห้าพันกีบเนาะ
แม่น
คือขายถือแค่
ขายแพงย่านหมู่แล่น
ว่าโอ้ปลาหันก่อนก็ได้ขายมะกล้วยมะทงห้าพันกีบโซนนี้เป็นโซนขายตะขายของกินสด เป็นโซนตลาดสดเนาะขายพืชผักขายปูขายปลาเนาะขายอาหารทั่วไปปลาส้มปลาแห้งเลาะเที่ยวเบิ่งปลาปลาแห้งหลายขนาดนี้ปลาแห้งปลาส้มเป็นกองโอ้กอยก็มีเนาะแม่เนาะกอยก็มีหน่อไม้ เฮามาแต่ต่างแขวงบ่ได้นั่น <laughs> บ่ทันเลยหน่อไม้หลายขนาดขายมะกล้วยนะกำลังปอกหวายอยู่เนาะอ๋อหวายหลายหน่อยเนาะหวายอ่อนคมบ่คมบ่หวายนะเอามาทางเมืองใดนี่มามาทางเมืองใดอ่าหลายขนาดเนาะโอ้ข้าวเม่าก็มี
ช้าจะได้ประมาณ
ข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่าอ่ามะกล้วยนะเป็นคันรถเลยอยากได้อยู่บ่มีบ่อนเฮ็ดอยากได้อยู่ปลาหยังก็ไปปลาเพาะเนาะขายมะถั่วดินมะแตงเอ่อมะถั่วดินสดๆถั่วงอกถั่วดิน
บักงอกเด้อพี่น้องมาเด้อ
ปลากบเขียดเนาะปลาดุกถั่วจิรอก็มีถั่วจิรอข้าวเม่าก็มีข้าวเม่ากบนี่คือภาพบรรยากาศตลาดเช้าปากเซเนาะของอยู่ของกินบ่อึดบ่ยากเนาะมีแต่อาหารสดๆจากธรรมชาติมะขามอ่อนก็มีนะมะขามอ่อนขามอ่อนมะแตงโอ้มะแตงเป็นสีมันแม่สีแบบนี้เนาะคือมะแตงแก่อ่ายังอ่อนอยู่ขายมะถั่ว
เขาบอกไม่แม่บัตรจะจับจับมันจะครบแหละ
เขียบก็มีเขียบทงอะไรไหมทงสิบพันเอาในทงหนึ่งเขียบเขียบก่อนพี่น้องทงสิบพันกีบอ่าสิบพันบ่ฮะเอาสิบได้ไหมเอาทงทงหนึ่งสิบพันสิบพันวอซาวระยะนี้ป่าน้ำคลองบ่หลายเนาะตามที่บอกซอนเลาะไปเลาะมาบ่ค่อยเห็นป่าน้ำคลองอีกอย่างหนึ่งก็พ่อค้าแม่ค้ายังบ่ทันเอามาขายเนาะเนื่องจากว่าชาวประมงยังบ่ทันขึ้นจากน้ำของหัวดักแด้หัวดักแด้หัวจิโร่ข้าวเม่าก็มีข้าวเม่าข้าวเม่า
วันไหลบ่นางวัน
สะแงงยานางมะขามอ่อนมะแตงมะถั่ว
ก็วงไม่เท่าเลยดิ หาเขาบอก มาใช้เป็ดใช้แต่เกลือบอกแข็งจะไหนเจ้า
ได้เนาะ
เอาเข้ามา
นกกระทาบ่เนี่ยกระทา
เบิดแต่ว่าสาวเอ้า
อ๋อทำไมอึพันรถ ขายมันมักแข้ง มักซีดา มักอึอ่าหลายขนาดอ้อยก็มีนะ อันนี้มะพร้าวเนาะ มะพร้าวมะพร้าวห้าว เข้ามาเบิ่งโซนด้านในเนาะ ขายปลาแดกอ๋อทางปลาแดกใหญ่ขนาดนี้ ทางปลาแดกให้ปลาแดก อ๋อทางใหญ่ขนาดนั้นแม่เนาะ หอมขนาดเลย ปลาแดกเมืองปากเซ ขายย่อยบ่เนี่ย หอมขนาดสีสันหน้าตางาม ขายย่อยขายส่งเนาะ ทางปลาแดกหมดเนี่ย มีทางใหญ่ๆ นี่คือภาพบรรยากาศตลาดเช้าปากเซเนาะมื้อนี้ ช่องบ่าว SORN ON TOUR พาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวลาวใต้เนาะพาพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศ ที่ตลาดเช้านครปากเซแขวงจำปาสัก เพิ่นเปลี่ยนชื่อมาเป็นนครปากเซแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ มาวันนี้บ่าวซอนขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย